สวัสดีค่ะ พบกับแพร Madame Q Swords นะคะกับวันนี้ ดวงรายเดือนธันวาปี หกสิบเอ็ด ครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วมีอะไรอัปเดตกัน คนเกิดวันพุธติดตามได้ที่นี่นะคะ channel นี้เลยและคนอื่นๆสามารถติดตามได้เหมือนกันนะคะ วันนี้แพรจะใช้ไพ่ทั้งหมด ห้า ใบนะคะ จริงๆก็ใช้ ห้า ใบทุกวันแหละอ่ะมาค่ะ จะมีอะไรกันบ้างคนเกิดวันพุธจ๋า อ่ะคนเกิดวันพุธคะไพ่ที่คุณได้เนี่ยเอ่อวันนี้ก็จะมี The Chariot นะคะ สิบ ถ้วย Hermit แล้วก็ King เหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยแพรมองว่ามันกำลังมาถึงจุดสำคัญในชีวิตของคุณบางอย่าง แต่แพรเชื่อว่าไม่ว่ายังไงอ่ะคุณจะมีทางออกให้กับตัวคุณเองในฉบับที่คนวันพุธเนี่ยเป็นสไตล์ของตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะสำหรับเข้าเคียนที่เรื่องงานเนี่ยคนเกิดวันพุธขาคุณได้รับโอกาสโปรเจกต์สำคัญจากผู้ใหญ่ เฮ้ยสังเกตไหมสามวันมาเนี้ยคนคนหลายๆคนน่ะมักจะได้อะไรจากผู้ใหญ่เยอะนะ แต่อันเนี้ยจะเป็นคนเก่าแก่ ผู้ทรงอิทธิพล มีชื่อเสียงฐานะการเงินดี หรือเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมแบบสิบถ้วยก็ได้ด้วยนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่โอเคดีเลย เขาจะมาให้ไอเดียกับคุณ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตตรงนี้ ฉันทำยังไงต่อกับชีวิตดีอะไรดี คนกลุ่มนี้ คนเหล่านี้จะให้ความช่วยเหลือดีนะคะ ตัวคุณเองมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศด้วย งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศวิศวะ ไอที โปรแกรมเมอร์ งานเกี่ยวข้องกับนำเข้าส่งออกอสังหา หรือเกี่ยวข้องกับงานต่างชาติ งานที่เกี่ยวข้องกับแบบฟรีแลนซ์ photo หรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ การตัดต่อวิดีโอ หรืออะไรที่มันเป็นเชิงบล็อก เชิงที่คุณอยากปรับมาเป็นไฮเทคอะทำได้หมดเลยนะคะ คนเกิดวันพุธจ๋า วันพุธเนี่ย เพิ่มเติมคือ อืม ความคิดของคุณบางครั้งอะมันอาจจะฟุ้งไปหน่อยนะ ด้วยความที่มันฟุ้งอะคือเข้าใจไหมว่ามันเยอะมันหาไม่ลงตัวไม่ลงไม่ลงร่องไม่ลงรอยเนี่ย คุณจะต้องมีสักอย่างที่มันเป็นธาตุดินอะเขาเรียกว่าความคิดที่มั่นคง การจดบันทึกช่วยได้ค่ะ ที่ทำให้คุณวางแผนอนาคตจะยังไงต่อนะคะสำหรับคนที่กำลังหางานคนเกิดวันพุธ คุณมีโอกาสได้งานที่เป็นบริษัทน้ำมันก็ได้นะ น้ำมันพลังงาน ไอที บริษัทที่อยู่มานานมีมานานมีชื่อเสียงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่โปรเจกต์ตรงนี้เนี่ยหรืองานตรงนี้เนี่ยที่คุณจะได้คุณจะต้องเจ๋งพอนะ ไม่ใช่แค่คุณเป็นคนที่แบบเฮ้ยฉันอยากลองอะแต่ความสามารถคุณไม่ถึงอะแล้วคุณก็มาตีโพตีพายว่าเฮ้ยทำไมแบบฉันไม่ได้งานที่นี่อะไรอย่างนี้ ที่ที่คุณจะไปอ่ะคุณก็ต้องมั่นใจพอที่จะไปว่าคุณมีดียังไงว่าเขาต้องรับคุณนะคะคุณต้องนำเสนอ present ตรงนี้ให้ดีแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยอยากให้เพิ่มเติมคือ mindset ต่อการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มถ้าคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอ่ะคุณก็ต้องปรับนะเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอสมควรที่จะทำให้การร่วมงานตรงนี้มันมีผลดียังไงกับตัวคุณเองและบริษัทของเขานะคะคุณจะต้องตั้งใจให้ดีค่ะคนที่หางานค่ะแล้วก็สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวดีเลยคุณมีโอกาสได้มรดกทรัพย์สินจากที่บ้านครอบครัวสานต่อจากงานเดิมงานคุณปู่คุณย่าอาม่าอากงแล้วแต่เลยนะคะเต็มที่เลยก็มีโอกาสได้เหมือนกันหรือบางครั้งเนี่ย แพรมองว่าจริงๆคุณมีไอเดียเยอะนะแต่ติดที่เรื่องเงินไหมเรื่องเงินถ้าคุณคิดว่าจะมองว่ามันติดอ่ะคุณอย่าลืมว่า Chariot อ่ะมันหาใหม่ได้คุณมีช่องทางอื่นๆได้คุณอย่าคิดวิถีแบบ hermit หรือวิถีการเดิมๆวิถีการที่โบราณหรือบางครั้งใครที่กำลังจะลงทุนธุรกิจอ่ะสมมติที่บ้านให้ทุนมาก้อนนึงอ่ะเขายังไม่เห็นภาพว่าคุณจะทำอย่างไรไอสิ่งที่คุณ คุยกับเขาไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงไหมเขาอาจจะยังมีความไม่มั่นใจขอให้เป็นแค่เพียงลงมือทำเท่านั้นคิดและลงมือทำจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจของคุณได้นะคะหรือใครที่กำลังจะทำธุรกิจทางด้าน ไอ ที โปรแกรมเมอร์ Finance การเงินหรือเกี่ยวข้องกับนำนำเข้าส่งออกเอ่อ วัตถุโบราณของมือสองได้นะเจ๋งเลยลองปรับวิธีการขายดูให้ดีค่ะแล้วจะรุ่งกับคุณนะคะคนทำธุรกิจอ่ะการเงินค่ะคุณจะมีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆโดยเฉพาะการ ไอ เอ่อ ไอ ที นำเข้าส่งออกอสังหาการขายของเก่ามือสองงานฟรีแลนซ์ได้นะคะคนเกิดวันพุธแต่ทีนี้หมั่นนำเสนอหน่อยหมั่นนำเสนอ present จัดโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะคะจะเป็นโปรโมชั่นของผู้ใหญ่ในปีหน้าก็ได้อย่าลืมแบบพวกวันครอบครัววันปีใหม่อะไรอย่างนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะสามารถลองปรับประยุกต์ดูเลยทริปกิจกรรม Enjoy Eating Party มากนะคะแต่คุณมีโอกาสได้เลี้ยงส่งเพื่อนที่กำลังจะไปเรียนต่อไปไหนทำรายได้เออตัวคุณมีโอกาสสมัครคอร์สสั้นเรียนต่อเสริมอะไรสักอย่างได้เหมือนกันนะแต่ขอให้วางแผนการเงินให้ดีเท่านั้นเองค่ะแล้วมันก็ไม่มีอะไรยากเกินใจคนเกิดวันพุธเลยต่อมาสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือการเงินของคุณนะคะคนเกิดวันพุธไประวังหมดไปกับค่ารักษาสิ่งของของใช้ของมือสองเล็กนี้เหมือนกันซ่อมแล้วซ่อมอีกหรือสุขภาพของคนในบ้านที่อาจจะมีการป่วยสุขภาพของตัวเองได้เหมือนกันสัตว์เลี้ยงได้เหมือนกันนะก็เอาที่พอดีละกันวางแผนการเงินสำรองเผื่อไว้ด้วยและใครที่จะซื้อกองทุนออกรถใหม่ได้นะคะทำได้เลยค่ะดีกับตัวคุณเองด้วยแต่สำหรับใครที่กำลังจะขายบ้านดูในเรื่องของ การคุยการเช่าอ่ะมันมีคนสนใจนะแต่แพรมองว่าลองเพิ่มช่องทางละกันนะคะเป็นทางออนไลน์มากขึ้นลองเว็บอื่นหรือขายเป็นโซนต่างชาติไปเลยก็ดีนะคะจะจีนจะต่างชาติต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยลองเพิ่มภาษาหรือ description ให้มันมีทางหลากหลายมากขึ้นด้วยนะคะโอเคความรักของคนเกิดวันพุธจ๋าใครที่ชอบทำอะไรคนเดียวแบบ hermit จริงๆมีคนเข้ามาไหมมีนะแต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะเจอจากการเดินทางงานปาร์ตี้ อี ดี เอ็ม งานคอนเสิร์ตอินดี้หรือเอ่ออะไรที่มันเป็นวินเทจอะไรที่มันเฉพาะทางบางอย่างได้นะคะลองดูเลยหรืออาจจะเป็นวงต่างชาติอะไรสักอย่างที่คุณให้ได้เจอเหมือนกันนะในนี้จะบอกว่ามีทั้งไทยและต่างชาติ Chariot ก็ต่างชาติ Hermit ก็ต่างชาติหรือเป็นคนไทยที่ไปเรียนต่อจากเมืองนอกมาก็ได้เหมือนกันนะคะเอาที่สบายใจแต่คุณจะเจองานเฉพาะทางบางอย่างไม่ว่าคุณจะไปคนเดียวไปกับเพื่อนได้หมดมันจะทำให้ได้เจอกันในโอกาสครั้งต่อๆไปได้ด้วยนะคะอย่างสมมุติคุณชอบไปนั่งอ่านหนังสือที่คาเฟ่อะไรเงี้ยคนนี้อาจจะได้ไปเจอกับคุณก็ได้แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันชอบหนังสือเล่มไหนไปกินกาแฟกันไหมได้เจอกันที่ร้านหนังสือก็ได้นะคะมันจะเจออะไรที่ค่อนข้างเป็น private เป็นส่วนตัวหรือเป็นสถานที่เฉพาะทางบางอย่างลองดูนะคะคนเกิดวันพุธส่วนคนที่มีคนคุยตรงนี้ยังนับว่าเป็นโสดนะแพรมองว่าให้ความเป็นเพื่อนไปก่อนแพรรู้สึกว่าคนที่คุณคุยอยู่อะ ยังมี safe zone นะอาจจะยังไม่ลืมแฟนเก่าหรือเปล่าหรืออดีตในใจยิ่งถ้าคนไหนที่กำลังรู้ว่าเขายังไม่ลืมแฟนเก่าอ่ะคุณจะกลายเป็นคนคั่นเวลาทันทีเลยนะคะคุณขาคือมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยฉันดูแล take care คุณดีแล้วฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเธอแต่เธออย่าลืมนะว่าเขาขอหรือเปล่าถ้าเขาไม่ได้ขอแล้วเธอเสนอตัวไปเองเนี่ยอันนี้เธอผิดนะจ๊ะเธอจะพลาดเอาเธอเปิดใจไปก่อนค่ะเดี๋ยวคนใหม่ๆก็มีเข้ามาแน่นอนนะคะคนเกิดวันพุธอ่ะส่วนความรักของคนมีคู่คนเกิดวันพุธเนี่ยยังดีอยู่แต่ นานๆทีเนี่ยคุณอาจจะเก็บเงินเที่ยวอะไรสักอย่างคุณอาจจะให้ความสำคัญกับการงานการเงินหรืออื่นๆเนี่ยสละเวลาให้คนรักบ้างนะคะบางครั้งถ้าคุณเห็นเขาเพ้อในโซเชียลเนี่ยแบบแฟนไม่ใส่ใจโสดแล้วอะไรอย่างนี้ไประวังให้ดีนะคะดังนั้นเอาเป็นว่าหาเวลาใส่ใจแฟนคุณบ้างคุณรู้ตัวดีสุดค่ะว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือใครที่เป็นรักทางไกลจะมีโอกาสได้นัด meeting นัดเจอกันในช่วงนี้ด้วยนะคะอาจจะมีการส่งดอกไม้ส่งของกิน ส่งแซลมอนไปให้ก็ได้นะ ส่งอะไรประมาณนี้ไปให้ก็ดีค่ะคนเกิดวันพุธเอาใจแฟนหน่อยดูแลกันหน่อยเดี๋ยวเขาก็ดีแล้วโอเคนะส่วนสุขภาพตรงนี้เนี่ย จะเป็นระบบการย่อยนะคะ Hermit จะแทนในเรื่องของแก๊สกรดในกระเพาะเอ่อกรดไหลย้อนได้ความเครียดลงกระเพาะได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยกินอะไรที่มันพอดีหน่อยนะคะเพิ่มเติมคือใครที่ติดเหล้าติดสุราหรืออะไรอะไรสักอย่างเนี่ยเบาๆลงหน่อยเปลี่ยนเป็นกินของจืดกินของที่มันสบายต่อท้องบ้างงดแซบลงมานิดนึงนะคะเพื่อสุขภาพที่ยาวนานเนาะแล้วก็ เออนิดนึง คุณไประวังเกี่ยวกับโรคพันธุกรรมบางอย่างเหมือนกันนะดูแลสุขภาพตัวคุณเองให้ดีแล้วก็มีหากหากใครที่รู้ตัวว่ากำลังจะมีเชื้อหรือสักอย่างติดจากพ่อจากแม่มาตรงนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรับทริคพิเศษค่ะคนเกิดวันพุธจ๋ามาจ้ะคนเกิดวันพุธไพ่ที่คุณได้คือเก้าถ้วยโอ้ยอิ่มอืดกันไปใหญ่ไพ่เก้าถ้วยหน้าไพ่ปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นคนอ้วนๆคนที่ท้วมๆหน่อยนั่งตรงกลางแล้วมีถ้วยล้อมข้างหลังถูกไหมแต่ตรงนี้คนเกิดวันพุธเนี่ยเชื่อเถอะคุณทำอะไรตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีเริ่มต้นดีมีการ support มั่นใจหน่อยเข้าใจไหมมั่นใจหน่อยค่ะคิดลงมือวางแผนเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นระเบียบหนึ่งสองสามสี่ให้ดีแล้วมันจะดีกับตัวคุณเองผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาความช่วยเหลือเนี่ยดีเลยนะคะแต่เชื่อเถอะแพรมองว่าคนรอบข้างอ่ะยินดีช่วยคุณแต่ขออย่าคิดเยอะอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าเอ๊ะเขาจะช่วยเราจริงหรอทำเราดีไหมคุณขามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะยังไงมันก็ต้องมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะโอเคก็จบกันไปสำหรับคนเกิดวันพุธแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันอื่นและคลิปอื่นๆสามารถติดตามได้ที่ช่องนี้บ๊ายบายค่ะ